สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนเล่นกีตาร์เพลง เวลาขับรถของ The TOYS นะครับ 4 คอร์ดวนใช้นิ้วเดียวเล่นทั้งเพลงเลยนะครับ คอร์ดแรก C major 7 นะครับ กดสาย 5 ที่เฟส 3 แล้วดีดสาย 1 2 3 5 ครับ คอร์ดต่อไป E minor 7 ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ แล้วดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไปนะครับ D minor 7 นะครับ กดทุกสายที่เฟส 10 แล้วก็ดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไปนะครับ G9 กดทุกสายที่เฟส 10 แล้วดีดสาย 1 2 3 5 ฉันแอบมองเธอตอนที่นอนหลับตา แสงแดดยามเช้ากำลังส่องมาช้าๆไม่มีเมฆฝนไม่มีคนผ่านมา แค่ในเวลาที่ฉันจะอยู่รถหนึ่งคันฉันกับเธอวิ่งละเมอวิ่งลงทางนอกหน้าต่างฉันและเธอดีเหลือเกินดีเหลือเกินรถหนึ่งคันฉันกับเธอวิ่งละเมอวิ่งลงทางนอกหน้าต่างฉันและเธอดีเหลือเกินดีเหลือเกิน